สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ขาเลาะ Channel ทุกคน หรือว่าแท็กซี่สายลุย เนี่ย ล้างรถมา วิ่งวิ่งไปล้างรถ เนี่ย เอี่ยมสะอาด กลับมาครับจากมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพครับดอนเมือง ฮะ ดูนอน คือไม่ก็ครับ สงสัยจะไม่รอด เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็ตก เอาสู้ไป หน้าฝน เราะหาเหมือนเดิมผู้โดยสาร เรายังมีเป้าหมาย และความหวัง นั่นแหละครับห้าทุ่มจะรู้ผลว่าวันนี้ดีหรือไม่ดี ล้างรถมาไม่ถึงสิบนาทีจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยหายากหน่อยครับผม ดูเพื่อนสมาชิกจอดนะครับเป็นตับ แต่ผมไม่จอดนะครับผมวิ่งไปเรื่อย ขาเลาะครับขาเลาะ Channel สายเลาะครับคันนี้ ขาเลาะสายลุยแท็กซี่สายลุยครับผม บริการออกต่างจังหวัดด้วยนะครับผมหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม ติดต่อสอบถามราคามากันได้ครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับผม ไม่รอดแน่นอน ข้างหน้านี่ตกแน่นอนครับผม ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับวันนี้ ไม่ชอบเลยหน้าฝน ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดครับลูกค้าไม่ค่อยมี ลูกค้าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีติดต่อเข้ามาครับผมว่างๆเป็นเดือนๆครับ ที่จะติดต่อเข้ามาครับผม มาลุ้นกันครับผม อีกกี่นาทีเร็วๆเลยครับผม ไม่มีการตัดต่อครับผม นี่ล้างรถมายังไม่ประเดิมเที่ยวแรกเลยนะครับผม หาเที่ยวแรกอยู่ครับผม เรียบร้อยข้างหน้านี่แน่นอน ตกแล้ว ย้อยยำยำ ตกแล้วครับผมฮ่าฮ่า นี่ครับ ฝนตกก็หากินลำบากครับผมถ้าตกน้อยๆครับพอได้อยู่แต่ถ้าตกหนักๆเรียบร้อยครับ ลูกค้าก็หายากครับผม แต่ถ้าตกปล่อยๆเนี่ยลูกค้าเยอะ หาลูกค้าเยอะครับลูกหาลูกค้าได้ นี่ครับ ถ้าตกหนัก จบเลยครับทีเดียว ตกหนักแล้ว หน้าฝนต้องทำใจครับผม ล้างรถมาไม่ถึงสิบนาที ฝนตกซะงั้น ฝนตกอย่างนี้จะไปหาลูกค้าที่ไหนครับ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยครับผม หนักขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย นะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะครับผม ขออนุญาตทำการขับรถก่อนนะครับผม วันนี้เหนื่อยอีกแล้วครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ขาเลาะ Channel ด้วยนะครับ หรือว่าแท็กซี่สายลุยครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพหรือไปทำธุระหรือไปเที่ยว ติดต่อมาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ เบอร์นี้มั่นใจ การันตีว่าปลอดภัยแน่นอนครับ สวัสดีครับ